บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว พิธีการสถาปนาคณะกรรมการสโมสร สี่สิบ สโมสร ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล จะเริ่มดำเนินการ ณ บัดนี้
สโมสรโรตารีช่างกลปทุมวัน ก่อตั้งในวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดจากการรวมตัวกันของอดีตสมาชิกสโมสรโรทาแรกช่างกลปทุมวัน โดยถือเอาวาระครบรอบสถาปนา เก้าสิบ ปีช่างกลปทุมวันเป็นจุดเริ่มต้น และเปิดรับสมาชิกที่เป็นศิษย์เก่าของช่างกลปทุมวันทั้งสิ้น ในปีแรกของการก่อตั้งภายใต้การนำของนายกก่อตั้งอภิสิทธิ์จริยสาธิต สโมสรโรตารีช่างกลปทุมวัน ได้จัดโครงการ Healthcare Engineering Seminar ขึ้น ซึ่งได้ทำการสัญจรไปยังทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อเป็นการให้ความรู้กับบุคลากรทางการแพทย์ ก้าวเข้าสู่ปีที่สองของสโมสร ภายใต้การนำของนายกนกรจังอิน นายกรุ่น หนึ่งร้อยสิบเก้า ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน โดยจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเทคโนโลยี เมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ให้กับนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษา เพื่อเป็นการปูพื้น เป็นการปรับพื้นให้เด็กๆมีความสนใจรู้เท่าทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ และเป็นการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ โดยนำเอาศิษย์เก่าช่างกลปทุมวันที่ประสบความสำเร็จในอาชีพต่างๆ ไปบรรยายให้ความรู้ให้กับน้องๆอาชีวศึกษาไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน นอกจากนั้นยังได้ร่วมกับสโมสรโรตารีลุมพินี สนับสนุนเป็นสโมสรอุปถัมภ์ในการก่อตั้งสโมสรโรทาแรกมหาวิทยาลัยศรีปทุมขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้มีความเป็นผู้นำ ในปีบริหาร หนึ่งร้อยยี่สิบ นี้ สโมสรโรตารีช่างกลปทุมวันของเรา มีนายกรับเลือกปวีณปัญญสัง จะมาเป็นผู้ถือธงนำปฏิบัติภารกิจของสโมสร สานต่อภารกิจต่างๆ มากมาย อาทิ โครงการเพื่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนช่างกลปทุมวันอนุสรณ์ ซึ่งเป็นโครงการที่ชมรมอาสาพัฒนาช่างกลปทุมวันของเราได้ไปสร้างโรงเรียนไว้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย รวมถึงเป็นสร้างโครงการที่จะให้โอกาสกับนักเรียนหรือโรงเรียนในถิ่นห่างไกล สโมสรโรตารีช่างกลปทุมวันอาจมีความแตกต่างจากสโมสรอื่นๆ ทั้งวัฒนธรรม แนวคิด และวิธีการทำงาน แต่เราสามารถอยู่ร่วมกันและทำงานร่วมกันบนแนวคิดตามหลัก ดี อี ไอ ซึ่งเราทำงานร่วมกันบนความเสมอภาคที่มีความหลากหลาย ทั้งในมุมของวัยและฐานะหน้าที่ทางการงาน ทั้งภายในสโมสรและในสังคม Rotary เราจะร่วมกันรังสรรค์งานบริการสังคม บนหลักการ Service Above Self ซึ่งอยู่ในตัวของพวกเราชาวช่างกลปทุมวันทุกคน
ครับลำดับที่ สามสิบห้า สโมสรโรตารีช่างกลปทุมวัน ปี หนึ่งสองศูนย์ นำโดยนายกปวีณ ปัญญสัง ผู้ช่วยผู้ว่าการภาควิราพรนึกรัก ปี หนึ่งหนึ่งเก้า นำโดยนายกนกรจังอิน ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคนภัสกมลพรหมโนปกรณ์ครับ และบัดนี้ท่านนายกสโมสรทั้ง สี่สิบ สโมสร จะได้มารวมใจเป็นหนึ่ง จุดเทียนร่วมกัน และกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เพื่อจุดเทียนแห่งความมหัศจรรย์ ให้โชติช่วงตลอดปีบริหาร
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบ ตามธรรมนูญและข้อบังคับ Rotary อย่างเคร่งครัด จะปฏิบัติตนด้วยอุดมการณ์บริการเหนือตน ยึดมั่นในคุณค่าของ Rotary ได้แก่มิตรภาพ การบำเพ็ญประโยชน์ ความหลากหลาย ความมีคุณธรรม และความเป็นผู้นำ จะกระทำการใด จะพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยยึดหลักสี่แนวทางว่า เป็นความจริง อิงเที่ยงธรรม นำไมตรี ดีทุกฝ่าย ข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติตน ตามรอยพระยุคลบาท แห่งองค์อุปถัมภก แห่ง Rotary ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพัฒนาประเทศชาติมาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าจักธำรงไว้ซึ่งความมีเกียรติ และศักดิ์ศรี ตลอดเวลาแห่งการเป็นนายกสโมสร และการเป็นโรแทเรียนที่ดี ของข้าพเจ้าสืบไป